อันนับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับตอนนี้ทาง เอฟ เอ ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยจะไม่ได้คุมทีมข้างสนามครับที่จะเจอกับจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้นะครับไม่ได้คุมสำหรับโทมัสทูเคิลนะฮะ ทูเคิลครับกุนซือของสิงห์บลูเชลซีเนี่ยจะติดโทษแบนในเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้จากการยืนยันของ เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษครับหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยยืนยันแล้วว่าทูเคิลครับจะถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามในเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้หลังจากที่เขาเนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับทะเลาะกับทางอันโตนิโอคอนเต้ครับกุนซือของไก่เดทองสเปอร์ในนัดที่เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับ ก็คือว่า เอฟ เอ ครับประกาศลงโทษโทมัสทูเคิลครับด้วยการปรับเงิน สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งนัดแต่ให้ระงับโทษแบนไว้ชั่วคราวระหว่างรอเหตุผลเป็นลายลักษณ์อักษรจากคณะกรรมการวินัยนะฮะขณะที่คอนเต้ครับถูกปรับเงินแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์แค่นั้นนะครับ มีข่าวครับบอกว่าโทมัสทูเคิลเองเนี่ยได้พยายามอุทธรณ์บทลงโทษดังกล่าวแล้วแต่ทางคณะกรรมการอุทธรณ์ของทาง เอฟ เอ เนี่ยปฏิเสธแล้วก็ยืนยันให้ยึดบทลงโทษไว้เหมือนเดิม ก็คือว่าเขาคืนนี้เนี่ยจะไม่ได้คุมทีมข้างสนามที่จะเจอกับเลสเตอร์นะครับและในส่วนตัวเขาเนี่ยก็ยอมรับว่าพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยหลังจบเกมกับสเปอร์เนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงๆทูเคิลครับได้ยื่นอุทธรณ์แล้วแต่มันไม่เป็นผลนะครับก็โดนปฏิเสธกลับมาแล้วในวันนี้ แล้วจากบทลงโทษในครั้งนี้ครับจะทำให้โทมัสทูเคิลเนี่ยต้องนั่งดูลูกทีมของตัวเองอยู่บนสแตนเชียร์จะสามารถคุยกับลูกทีมได้เฉพาะก่อนการแข่งขันและระหว่างเกมในห้องแต่งตัวนะครับก็คือพักครึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นครับเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยโทมัสทูเคิลครับก็เพิ่งโดน เอฟ เอ เนี่ยตั้งข้อหาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมจากการไปวิจารณ์แอนโทนีเทเลอร์ครับผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวที่เจอกับสเปอร์ในวันนั้นนะครับโอ้โหโดนไปหลายกระทงอยู่สำหรับโทมัสทูเคิลนะครับ ก็ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าคืนนี้จะไม่มีทูเคิลอยู่ข้างสนามคุมสิงห์บลูเชลซีที่จะดวลแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ครับในคืนนี้นะครับไม่มีเขาอยู่นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับ